นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงรีวิวที่พัก วันนี้สาพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านฉางพาเลทโฮเทลหรือ BCP Hotel จังหวัดระยองค่ะ ด้านในนี้นะคะ มีห้องพักหลากหลายค่ะ ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยพร้อมอาหารเช้า และก็มีสระว่ายน้ำในตัวด้วยค่ะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมาย ก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศด้านในค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย ตอนนี้ตามสาเข้าไปดูกันเลยค่ะ
บ้านฉางพาเลสโฮเทลตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง เป็นโรงแรมขนาดใหญ่สูง 8 ชั้น ที่จอดรถกว้างขวาง มีทางลาดและลิฟต์สะดวกสบายสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ ที่นี่มีห้องพักให้เลือกหลายแบบ ราคาเริ่มต้นสำหรับ 2 คน 690 บาทไม่รวมอาหารเช้า และถ้าใครอยากรับอาหารเช้าจะเริ่มต้นเพียง 850 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำกลางแจ้งขนาดใหญ่ที่ตอนกลางคืนจะเปิดไฟสว่างไสวสามารถเล่นได้ถึง 3 ทุ่ม และที่ชั้น 8 สามารถติดต่อจัดงานเลี้ยงสังสรรค์งานประชุมและสัมมนาได้อีกด้วย แม้ที่พักจะไม่ได้ติดทะเลแต่ก็อยู่ไม่ไกลนัก โดยห่างจากหาดพยูนประมาณ 7 กิโลเมตร ห่างจากหาดพลาและหาดน้ำรินประมาณ 10 กิโลเมตร ซึ่งภายในจะเป็นยังไงบ้างตามไปชมกันเลยครับ
แล้วตอนนี้นะคะสักพาทุกคนเข้ามาอยู่ภายใน BCP Hotel จังหวัดระยองแล้วค่ะ ด้านขวามือของสานะคะ เป็นที่จอดรถใต้หลังคา สามารถจอดรถได้มากกว่า 30 คันเลยค่ะ และฝั่งซ้ายมือของสาที่สาจะพาทุกคนไปนะคะ ก็คือ reception ค่ะ ตกแต่งสวยงามค่ะ ด้านหน้ามีสวนด้วย และฝั่งซ้ายมือของสาตรงนี้นะคะ ก็คือมีทางลาดสำหรับวีลแชร์ ผู้พิการหรือว่าผู้สูงอายุสามารถใช้บริการตรงนี้ได้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเดินเข้ามาใน reception แล้วฝั่งขวามือของสานะคะ ก็คือสระว่ายน้ำที่สาบอกไปข้างต้นนะว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยเปิดตั้งแต่7 โมงเช้าเนาะจนถึง3 ทุ่มเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่ง เดินอ้อมมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งรอแล้วก็ติดต่อ reception ตรงนี้ และด้านหลังของสานะคะ นี่เป็นลิฟต์ค่ะ เพราะว่าที่นี่มีทั้งหมด 8 ชั้น แต่ว่าพักได้ตั้งแต่ชั้น 2 ไปจนถึงชั้น 7 นะส่วนชั้น 8 จะเป็นห้องประชุมสัมมนานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักกันเลย แล้วตอนนี้นะคะสาจะพาทุกคนมาดูห้องพักกันค่ะ อยู่ชั้นสูงสุดเลยก็คือชั้น 7 ค่ะ number ห้องก็คือนี่เลย 719 ค่ะใครอยากแทงหวยจัดไปเลยค่ะงวดนี้นะ เป็นห้อง Superior Room พักได้ทั้งหมด 2 คนค่ะ ราคาห้องพักที่ไม่รวมอาหารเช้าอยู่ที่ 690 บาทสำหรับรวมอาหารเช้านะคะสำหรับ 2 ท่านนี่ก็คือ 850 บาท เป็นไลน์บุฟเฟ่ด้วยค่ะ ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงติดต่อสอบถามก่อนเข้าใช้บริการค่ะ ตอนนี้เข้าไปดูห้องพักกันเลยเปิดประตูเข้ามานะคะ ที่นี่เขาจะใช้เป็นระบบคีย์การ์ดเหมือนกันเนาะแล้วจะมีรหัส Wi-Fi แล้วก็เบอร์โทรอยู่ที่บัตรคีย์การ์ดเลย เดินมาห้องน้ำกันก่อนเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะ มีแก้วบ้วนปากให้ตรงนี้ด้วย รวมถึงอุปกรณ์อาบน้ำนะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยจ้ะ แล้วก็ถอยมานิดนึง อันนี้ก็คือชักโครกนะ ถัดเข้ามานิดนึงนี่ต้องเบียดเข้ามานิดนึงตรงนี้เป็นกระจกเนาะก็คือที่อาบน้ำนั่นเองนะคะ มีฝักบัวเนาะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ ตรงข้ามห้องน้ำนะคะ ก็สามารถแขวนผ้าได้ตรงนี้นะถือว่าพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย และขวามือนี่คืออะไร มีชั้นวางของมีกาน้ำร้อน มีกาแฟทุกอย่างครบครัน และด้านล่างอุ้ยตู้เย็นใหญ่เหมือนกันนะ มีน้ำตามจำนวนคนเลยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อของเข้ามาเติมได้เลยโอ้โห ห้องกว้างมากๆเลยนะ เตียงนอนก็ใหญ่ค่ะ สามารถเลือกเตียงได้นะ จะเป็นเตียงเดี่ยวหรือว่าเตียงคู่ อันนี้เลือกเป็นเตียงเดี่ยวนะคะ หมอนก็คือ2ใบ ผ้าขนหนูอยู่ตรงนี้เลยจ้า ปลายเตียงก็จะมีกระจกนะ ไว้นั่งแต่งหน้าได้ มีเก้าอี้ให้ มีทีวีด้วย ห้องนี้เป็นห้องแอร์ แอร์ตัวใหญ่มากๆเลย แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งแบบนี้ค่ะ นั่งแบบสบาย ไฮไลท์ของห้องนี้ยังไม่หมดค่ะ อยู่ฝั่งนี้ไปดูกัน เปิดประตูเนาะ แล้วก็ผลักออกไปอุ้ยเป็นระเบียงนั่นเองเนาะ โอ้ยข้างล่างจะบอกว่าสวยงามมากคืออะไร ห้องที่สาพักเนี่ยถือว่าเป็นมุมนี่ค่ะสระว่ายน้ำ โอ้ยสระว่ายน้ำกว้างใหญ่สะอาดเห็นแล้วอยากกระโจน <laughs> ได้ไหมเห็นแล้วแบบ ปิ้วลงไปเลยไม่ได้ค่ะแยกสระเด็กและสระผู้ใหญ่ด้วยอันนี้คือห้องพักถือว่าโอเคมากๆบรรยากาศโดยรอบถือว่าดีแล้วก็มีอาหารเช้าด้วยเดี๋ยวสาจะพาทุกคนนี่ค่ะลงไปเจาะลึกด้านล่างอีกทีหนึ่งสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ และตอนนี้นะคะสักพาทุกคนนะมาอยู่ที่สระว่ายน้ำซึ่งอยู่ชั้นล่างของทางโรงแรมค่ะ ที่นั่งกว้างยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ ห้องน้ำอยู่ทางด้านหลังค่ะสระของเขาดูสิคะโอ้โหกว้างแล้วก็สวยใสมากๆเลยนะคะ มีถึง2สระด้วยกันค่ะสระแรกก็คือกลมๆแบบนี้ เป็นสระเด็กค่ะ ความลึกอยู่ที่ 50 เซนและสระผู้ใหญ่ ยาวไปถึงด้านนู้นเลยค่ะ ความลึกอยู่ที่ 150 เซนค่ะ สามารถพาครอบครัวนะคะ หรือน้องๆ หนูๆ ลูกๆ หลานๆ มาเล่นกันได้เลยค่ะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าลากยาวไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะ ที่นี่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเท่านั้นนะคะ แล้วก็ห้ามนำอาหารด้านนอกเข้ามา เพราะว่าข้างในค่ะ เขามีบริการอาหารเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวสาขอตัวพาน้องชินี่ค่ะต้อมแต้มต้อมแต้มเล่นน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเจอกัน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนของที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าสว่างมากๆเลยนะคะ แต่ละจุดถือว่าไฟสวยงาม โดยเฉพาะสระว่ายน้ำค่ะ แม้กระทั่งตรงล็อบบี้นะคะ ที่เราไปนั่งเนี่ยโอ้ยไฟสว่าง ทางเดินก็สว่าง ถือว่าไม่เปลี่ยวเลยค่ะ บรรยากาศภายในห้องนะคะ ก็ถือว่ากว้างขวางนะ แอร์เย็นฉ่ำนอนหลับสบายเลยค่ะ อาจจะติดปัญหาอยู่นิดนึงนะคะ ก็คือเปิดห้องมาตอนแรกเลยค่ะ คือมีกลิ่นอับ แล้วก็ในส่วนของแอร์ก็มีกลิ่นอับเช่นกัน แต่จะเป็นเฉพาะตอนเปิดแอร์ครั้งแรกนะคะ ถ้าเปิดไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะหายไป และในส่วนของน้ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่างล้างหน้าอย่างเงี้ย หรือฝักบัวนะ เปิดครั้งแรกเหมือนกัน ต้องรอทิ้งไว้สักระยะหนึ่งกลิ่นถึงจะหายไป แต่ที่สาติดใจเลยแล้วก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อาจจะเป็นเรื่องหมอนภาษาติดปัญหามากคือนอนแล้วต้องแบบหมอนสะอาดหอมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ปรับปรุงตรงนี้ก็ถือว่าจะโอเคมากกว่าเดิมค่ะ และตอนนี้นะคะสาก็มานั่งอยู่ภายในห้องอาหารจะอยู่บริเวณโซนล็อบบี้ค่ะ สามารถทานอาหารเช้าได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าไปจนถึง 10 โมงเลย ราคาห้องพักนะคะ มีทั้งรวมอาหารเช้าและไม่รวมอาหารเช้าค่ะ แต่วันนี้สา request ค่ะ อยากได้อาหารเช้านั่นเองนะคะ และอาหารเช้านะถ้าผู้ที่เข้าพักเนี่ยเกิน 30 คนขึ้นไปเนี่ยจะเป็นไลน์บุฟเฟ่แต่ถ้าพักไม่ถึงนะจะเป็น à la carte ค่ะสาก็สังเกตอยู่เหมือนกันเนาะว่าเห็นรถอ่ะค่อนข้างเยอะเลย คิดว่าเฮ้ยวันนี้เช้ามาเนี่ยจะต้องได้ลุ้นแล้วล่ะไลน์บุฟเฟ่แต่พลาดค่ะคือมาปุ๊บเจอเป็น à la carte นะคะ เพราะว่า บางคนที่เขามาพักเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่ได้เอาอาหารเช้าด้วยก็ได้เนาะและอาหารที่นี่ที่สาบอกไปเนี่ย à la carte จะมีให้เลือกค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ จะมีพวกแบบ American breakfast มี club sandwich มีข้าวต้มหมูข้าวผัด และอาหารที่สาเลือกมาในวันนี้มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ จานแรกนะคะก็คือ American breakfast นะคะก็จะมีไส้กรอกนะมีแฮมแล้วก็มีไข่ดาว2ฟองค่ะ และอีกจานหนึ่งนะคะที่สาเห็นปุ๊บอุ๊ยอยากลองเลยก็คือมาม่าผัดขี้เมาเลยค่ะ ดูสีสันซีดซาดมากๆเลย หากใครนะคะแวะเวียนมาจังหวัดระยองเนาะแล้วยังหาที่พักไม่ได้ BCP Hotel ระยองค่ะ ยังไงก็ลองมาสัมผัสดูค่ะ วันนี้สาขอตัวทานอาหารเช้าก่อนก่อนจากกันค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกๆคนนะ ไปพักฟินๆที่ไหนอีกห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะ วันนี้ขอตัวทานอาหารเช้าก่อนค่ะ บ๊ายบาย